สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่กำลังหมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสรุปประเด็นข่าวเด่น ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคและระดับโลกครับ เริ่มต้นด้วยความตึงเครียดระดับสูงสุดในกัมพูชา เมื่อมีรายงานว่าทางการจีนได้ตัดสินใจส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ MPS
เข้าประจำการในกรุงพนมเปญทันที หลังจากที่สหรัฐอเมริกาและนาโตประกาศรับรองรัฐบาลพลัดถิ่นของสมรังสีอย่างเป็นทางการ ซึ่งนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สมดุลอำนาจในอาเซียนกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่
ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่า การเคลื่อนไหวของปักกิ่งในครั้งนี้ สะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจที่มีต่อฮุนเซน อดีตพันธมิตรที่เหนียวแน่นมานานหลายทศวรรษ เนื่องจากปัจจุบันกัมพูชากำลังถูกรุมเร้าด้วยแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอก โดยเฉพาะความพยายามของโลกตะวันตก ที่จะดึงกัมพูชาออกจากการควบคุมของจีน
ในขณะที่จีนเองก็ไม่อาจยอมสูญเสียพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างอ่าวไทยไปได้
ปัจจุบันอำนาจในกัมพูชาถูกแบ่งออกเป็น 4 ขั้วหลักที่น่าจับตามองครับ ได้แก่ฝ่ายของสมรังสีที่ได้รับแรงหนุนจากตะวันตก ฝ่ายของเจ้าฟ้าจักรวุฒิ
ฝ่ายของเตียบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และฝ่ายของฮุนเซน ผู้นำคนปัจจุบัน มีกระแสข่าวเชิงลึกระบุว่า จีนอาจกำลังพิจารณาเปลี่ยนตัวหมาก โดยหันไปสนับสนุนฝ่ายเตียบัน เพื่อดำเนินการรัฐประหาร หรืออาจผลักดันให้มีการเลือกตั้งใหม่ โดยมีเจ้าฟ้าจักรวุฒิเป็นตัวเลือกสำคัญ
เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจดูมีความชอบธรรมทางการเมืองมากขึ้น
อีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ที่จีนยอมไม่ได้ คือท่าเรือเรียมทางตอนใต้ของกัมพูชาครับ ซึ่งจีนได้ทุ่มงบประมาณมหาศาล พัฒนาให้เป็นฐานทัพเรือ และศูนย์กลางยุทธศาสตร์ทางทะเล หากพื้นที่นี้หลุดมือไปอยู่ในอิทธิพลของตะวันตก จีนจะเสียเปรียบอย่างหนักในเส้นทางเดินเรือเชื่อมต่อช่องแคบมะละกา และทะเลจีนใต้ทันที การส่งหน่วย
Defense News เข้ามาจึงเป็นการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้หลุดมือ ในขณะที่ทางด้านฮุนเซนเอง ก็ได้จัดตั้งหน่วยคุ้มกันพิเศษ BHQ จำนวนประมาณ 300 นาย เพื่ออารักขาสถานที่สำคัญ แต่แหล่งข่าวภายในระบุว่า ความภักดีของทหารระดับสูงบางส่วนเริ่มสั่นคลอน หลังพบการติดต่อกันระหว่างฝ่ายเตียบัน กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนบ่อยครั้งช่วงที่ผ่านมา
นักวิเคราะห์มองว่าหากจีนตัดสินใจหนุนหลังเตียบันอย่างเต็มตัว โอกาสที่ฮุนเซนจะถูกรัฐประหารนั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก เนื่องจากเตียบันเป็นบุคคลที่มีบารมีในกองทัพ และได้รับความเคารพจากนายทหารรุ่นเก่า การเปลี่ยนผ่านอำนาจอาจขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้กำลังรุนแรง
แต่อาจมาในรูปแบบการเลือกตั้งภายใต้การกำกับของจีน เพื่อให้ได้รัฐบาลใหม่ที่เป็นมิตรกับปักกิ่งมากกว่าเดิม สถานการณ์นี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงในภูมิภาคครับ หากเกิดความรุนแรงขึ้น เพื่อนบ้านอย่างไทย ลาว และเวียดนาม อาจต้องเตรียมรับมือกับคลื่นผู้อพยพจำนวนมาก
Defense News Formal Strong Male Voice Central Thai Bangkok Accent และความเสี่ยงจากการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจที่แย่งชิงอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งทุกก้าวย่างในกัมพูชาขณะนี้จะส่งผลต่อทิศทางของอาเซียนในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หันมามองสถานการณ์ในบ้านเรากันบ้างครับ โครงการคนละครึ่ง plus ของรัฐบาลไทย ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทิน
ได้เปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์อย่างเป็นทางการ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อลดภาระค่าครองชีพ และกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งถือเป็นโครงการต่อยอดจากรัฐบาลชุดก่อน อย่างไรก็ตาม เพียงแค่วันแรกของการเปิดใช้สิทธิ์
เรากลับได้รับเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่า การใช้งานในรอบนี้มีความยุ่งยากและไม่สะดวกอย่างที่คาดไว้
จากการลงพื้นที่สำรวจตามตลาดในต่างจังหวัด ผมพบว่าร้านค้าหลายแห่งยังปฏิเสธที่จะเข้าร่วมโครงการ เนื่องจากความกังวลในเรื่องการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง และขั้นตอนการลงทะเบียนที่ซับซ้อน พ่อค้าแม่ค้าบางรายระบุว่า ในรอบก่อนเคยถูกตรวจสอบภาษี จึงไม่กล้าที่จะเสี่ยงในครั้งนี้อีก แม้ทางรัฐบาลจะพยายามออกมายืนยันว่า การเข้าร่วมโครงการจะไม่มีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าความไม่มั่นใจในระบบจะยังคงแผ่ขยายไปทั่วประเทศ ขณะเดียวกัน ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวนมาก ก็บ่นว่าหาที่ใช้สิทธิ์ไม่ได้ เพราะไม่มีร้านค้าที่เข้าร่วมรายการ
ทำให้โครงการที่ตั้งใจจะช่วยลดภาระค่าครองชีพ กลับกลายเป็นภาระทางใจของประชาชนแทนครับ
อย่างไรก็ตาม ในบางพื้นที่เรายังคงเห็นภาพบรรยากาศที่ดีครับ เช่นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา มีร้านค้าหลายแห่งเปิดรับสิทธิ์คนละครึ่ง plus กันตั้งแต่เช้า เจ้าของร้านมีการติดประกาศวิธีใช้สิทธิ์ให้ลูกค้าเห็นชัดเจน และคอยแนะนำขั้นตอนให้กับผู้ที่ยังไม่เข้าใจระบบ
ส่วนในจังหวัดเชียงใหม่และยะลา
บรรยากาศในตลาดก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง เมื่อประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ซื้อของอุปโภคบริโภค ซึ่งร้านค้าที่ร่วมโครงการกล่าวว่า การใช้สิทธิ์นี้ช่วยกระตุ้นยอดขายได้จริง และทำให้รู้สึกว่ารัฐบาลยังให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้องของประชาชน
ทางด้านนายสิริพงษ์ อังสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยตัวเลขที่น่าสนใจครับว่า ในวันแรกของเปิดใช้สิทธิ์มีผู้ใช้สิทธิ์มากกว่า
6 ล้านราย มียอดใช้จ่ายรวมทั่วประเทศประมาณ 752 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายเอง 379 ล้านบาท และเงินที่รัฐบาลร่วมจ่ายอีก 372 ล้านบาท ตัวเลขนี้ถือเป็นสัญญาณบวกต่อเศรษฐกิจในช่วงปลายปี และรัฐบาลพร้อมที่จะเดินหน้าโครงการในระยะที่ 2 ต่อไป
ควบคู่ไปกับการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบและดำเนินคดีกับร้านค้าที่นำสิทธิ์ไปแลกเป็นเงินสดอย่างเด็ดขาดครับ
ถึงแม้โครงการนี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหลายประเด็น แต่ในภาพรวม ผมมองว่าชาชนส่วนใหญ่ยังมองว่าเป็นมาตรการที่ดี หากภาครัฐสามารถปรับปรุงระบบให้ใช้งานง่ายขึ้น ลดขั้นตอนทางราชการที่ซับซ้อน และเพิ่มการสื่อสารเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับร้านค้าท้องถิ่น นักเศรษฐศาสตร์ประเมินว่า คนละครึ่ง plus
จะสามารถกระตุ้นการหมุนเวียนของเงินในระดับฐานรากได้จริง หากรัฐบาลบริหารจัดการให้เกิดความเชื่อมั่นในระยะยาว ทั้งในด้านความโปร่งใสและความสะดวกในการใช้งาน
หากเรามองย้อนกลับไปที่สถานการณ์ในกัมพูชาและประเทศไทย แม้จะเป็นเนื้อหาคนละเรื่องกัน แต่ผมมองว่าทั้งสองเหตุการณ์สะท้อนประเด็นเดียวกัน คือเรื่องของอำนาจและความไว้วางใจครับ ในกัมพูชา ฮุนเซนกำลังสูญเสียความเชื่อมั่น จนจีนต้องส่งหน่วยพิเศษเข้ามาควบคุม ขณะที่ในประเทศไทย
รัฐบาลกำลังพยายามสร้างความไว้วางใจใหม่ผ่านนโยบายเศรษฐกิจ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า ความมั่นคงทางการเมืองและสังคม ต่างอาศัยศรัทธาเป็นรากฐานสำคัญ เมื่อใดที่ขาดความโปร่งใส ประชาชนจะเริ่มลังเล และอำนาจที่มีอยู่ก็จะเปราะบางทันที
การบริหารในยุคใหม่จึงต้องใช้ทั้งความเข้าใจและความจริงใจในการสร้างความสัมพันธ์กับประชาชน เพราะในปัจจุบันเราไม่ได้แข่งกันแค่เรื่องอาวุธหรือเศรษฐกิจ แต่เรากำลังแข่งกันที่ความเชื่อมั่นของผู้คนครับ
ผมขอพาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมการเมืองโลกกันบ้างครับ
กระแสการเมืองโลกในเวลานี้กำลังหันกลับมาจับตาบทบาทของสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง เมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏตัวในภูมิภาคเอเชีย และได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่จากผู้นำหลายประเทศ ทั้งในญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และมาเลเซีย การเดินทางครั้งนี้ถูกมองเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สมการอำนาจในเอเชียเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หลังจากช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลายฝ่ายเชื่อว่าสหรัฐได้สูญเสียอิทธิพลและปล่อยให้จีนก้าวขึ้นมามีบทบาทเหนือกว่า สื่อระหว่างประเทศรายงานว่าทรัมป์ได้รับการยกย่องอย่างเป็นทางการจากประธานาธิบดีเกาหลีใต้
ซึ่งได้มอบมงกุฎทองคำและเหรียญเชิดชูเกียรติสูงสุด เพื่อแสดงถึงมิตรภาพและความเชื่อมั่นในผู้นำสหรัฐคนนี้ ภาพที่ทรัมป์สวมมงกุฎทองคำกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาของอำนาจหลักอเมริกาในเวทีเอเชีย ท่ามกลางบรรยากาศแห่งการลงนามข้อตกลงใหม่ ทั้งในด้านพลังงาน การค้าและความมั่นคงทางทะเลครับ
ในขณะที่สื่อสายเสรีนิยมในสหรัฐต่างพากกันเงียบงัน เมื่อข้อมูลล่าสุดชี้ว่าหลายประเทศในเอเชียกำลังหันกลับมาเสริมสร้างพันธมิตรกับวอชิงตันอย่างเปิดเผย ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่ประกาศขยายความร่วมมือทางทหาร หรือมาเลเซียที่เตรียมลงนามข้อตกลงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและพลังงานสะอาดมูลค่านับหมื่นล้านดอลลาร์
นักวิเคราะห์มองว่าภาพการกลับมาของทรัมป์ครั้งนี้เป็นการยืนยันว่าสหรัฐยังสามารถฟื้นฟูความเชื่อมั่นและรวบรวมพันธมิตรได้อีกครั้งในช่วงเวลาที่จีนกำลังเผชิญแรงกดดันภายในและความท้าทายทางเศรษฐกิจ ทรัมป์กล่าวอย่างชัดเจนว่าสหรัฐจะยืนเคียงข้างพันธมิตรในเอเชียเพื่อรักษาสันติภาพและเสรีภาพในการเดินเรือ
ซึ่งนี่ถือการเปลี่ยนศูนย์ถ่วงของความเชื่อมั่นจากตะวันออกกลับไปยังตะวันตกอีกครั้งครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สะเทือนเศรษฐกิจพลังงานโลก คือกรณีที่อินเดียปฏิเสธการรับน้ำมันดิบจากรัสเซียจำนวน 730 ตัน ที่บรรทุกมากับเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่กลางทะเลบอลติก หลังจากบริษัทน้ำมันของอินเดียประกาศยกเลิกสัญญาซื้อขายอย่างกระทันหัน สาเหตุสำคัญมาจากการที่รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์
ได้ประกาศใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจชุดใหม่ต่อบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียอย่างรอสเนฟ ทำให้ประเทศคู่ค้าไม่กล้าเสี่ยงละเมิดข้อกำหนด การที่อินเดียซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่หันหลังให้รัสเซียเช่นนี้ สะท้อนทิศทางการทูตที่ชัดเจนว่า อินเดียกำลังขยับเข้าใกล้สหรัฐมากขึ้น เพื่อรักษาผลประโยชน์ระยะยาว
ซึ่งเรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อมอสโก ที่ต้องสูญเสียรายได้มหาศาล และประสบปัญหาในการหาผู้ซื้อรายใหม่ ในขณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน ก็ได้ออกมาแสดงความยินดีต่อการตัดสินใจของอินเดียในครั้งนี้ครับ
ปัจจุบันสถานการณ์พลังงานของรัสเซียกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤตครับ รายได้จากการส่งออกน้ำมันและก๊าซลดลงมากกว่าครึ่งในช่วงปีที่ผ่านมา เนื่องจากการที่ซาอุดีอาระเบียและสหรัฐเพิ่มกำลังการผลิต เพื่อรักษาเสถียรภาพตลาด ระบบท่อส่งก๊าซใหญ่อย่าง Nord Stream ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอิทธิพลรัสเซียถูกทิ้งร้าง
สะท้อนถึงการล่มสลายทางยุทธศาสตร์พลังงานของเครมลิน สถานการณ์ภายในรัสเซียเองก็ย่ำแย่ลง มีภาวะขาดแคลนเชื้อเพลิง และราคาน้ำมันในประเทศพุ่งสูง จนประชาชนเริ่มไม่พอใจ ผู้เชี่ยวชาญสรุปว่า โลกตะวันตกได้กลับมาถือไพ่เหนือกว่าในสนามพลังงานอีกครั้ง จากการรวมตัวของสหรัฐ ยุโรป และซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทำให้รัสเซียค่อยๆ สูญเสียพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ไปในที่สุด
สรุปข่าวเด่นประจำวันนี้ครับ 1. จีนส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้ากัมพูชา เพื่อควบคุมฮุนเซน
2. ประชาชนไทยบ่นโครงการคนละครึ่ง plus ใช้งานยาก
3. ทรัมป์กลับมาสร้างอิทธิพลในเอเชีย ทำเอาจีนและรัสเซียสั่นคลอน
4. อินเดียปฏิเสธน้ำมันรัสเซีย จนเรือบรรทุกต้องกลับลำกลางทะเล
5. รัสเซียสูญเสียอำนาจพลังงานทำให้โลกตะวันตกกลับมาถือไพ่เหนือกว่า
วันนี้โลกกำลังหมุนไปสู่ยุคแห่งการทบทวนและสร้างใหม่ครับ ความโปร่งใสและความเชื่อมั่น คือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ประเทศต่างๆ ยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวประจำวันนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในทุกเช้าครับ